นิยายสั้นตอน พรานแผน กับเสือสมิง ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัด พรานแผนและตาเสริฐ นั่งอยู่บนห้างที่สร้างขึ้นจากไม้แข็งแรงบนต้นไม้สูง พวกเขาเฝ้ารอสัตว์ป่าที่ผ่านมาในยามค่ำคืน ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ทำให้เกิดเสียงซู่ซ่าเบาๆ แต่ทั้งสองยังคงนิ่งเงียบตามกฎของการล่าสัตว์ ตาเสริฐครับ คุณเคยเจอเสือสมิงจริงไหม พรานแผนถามเบาๆ ตาเสริฐหันมามองพรานแผน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ เคยสิ พรานแผน เสือสมิงมันไม่ใช่แค่ตำนาน มันมีอยู่จริง และมันฉลาดมาก มันรู้ว่าเรากลัวมัน ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากด้านล่าง ทั้งสองคนเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานแผนจับปืนแน่น ตาเสริฐยกนิ้วขึ้น เป็นสัญญาณให้เงียบ เงามืดเคลื่อนผ่านใต้ต้นไม้ พรานแผนพยายามมองผ่านความมืด แต่ไม่เห็นอะไรชัดเจน เสียงหายใจหนักๆ ดังขึ้นใกล้ๆพวกเขา อย่าลงไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตาเสริฐกระซิบเตือน พรานแผนพยักหน้า แต่ในใจเขารู้สึกถึงความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้น เสียงนั้นเงียบลง แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขายังคงอยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกจากด้านล่าง พี่แผน ลงมาหน่อยค่ะ ปวดท้องจะคลอดแล้ว เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของเมียพรานแผน พรานแผนหันไปมองตาเสริฐด้วยความตกใจ เมียผมปวดท้องจะคลอดลูก พรานแผนพูดด้วยความร้อนรน พรานแผนเห็นเมียของเขายืนอยู่ด้านล่าง ร้องด้วยความเจ็บปวด เขากำลังจะลงจากต้นไม้ แต่ตาเสิร์ชจับแขนเขาไว้แน่น อย่าลงไป นั่นไม่ใช่เมียของเจ้า ตาเสิร์ชกระซิบ มันคือเสือสมิง มันแปลงร่างเพื่อหลอกเรา พรานแผนหยุดชะงักหัวใจเต้นแรง เขามองลงไปข้างล่างอีกครั้ง เห็นเงามืดที่เคยเป็นเมียของเขา เริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่าง กลายเป็นเสือสมิงที่น่ากลัว มันจ้องมองขึ้นมาที่พวกเขา ด้วยดวงตาแดงก่ำ ขอบคุณครับตาเสิร์ช พรานแผนพูดเบาๆ รู้สึกถึงความกลัว ทั้งสองคนยังคงนั่งอยู่บนห้าง ไม่กล้าขยับตัว เสือสมิงเดินวนเวียนอยู่ใต้ต้นไม้ รอคอยโอกาสที่จะโจมตี พรานแผนและตาเสิร์ชตัดสินใจที่จะไม่รอช้า พวกเขายกปืนขึ้น และเล็งไปที่เสือสมิงที่อยู่ด้านล่าง พรานแผนเป็นคนแรกที่ยิง เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วป่า กระสุนพุ่งตรงไปที่เสือสมิง แต่เมื่อกระสุนกระทบกับร่างของมัน กลับไม่มีผลอะไรเลย ตาเสิร์ชยิงตามไปอีกนัด แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เสือสมิงยังคงยืนอยู่ตรงนั้น หันมามองพวกเขา ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ้าเล่ห์ มันไม่เป็นอะไรเลย ตาแผนพูดด้วยความตกใจ เสือสมิงไม่กลัวอาวุธธรรมดา ตาเสิร์ชตอบ เราต้องหาวิธีอื่น ที่จะจัดการกับมัน เสือสมิงเริ่มเดินวนเวียนรอบต้นไม้ มันพยายามหาทางขึ้นมา พรานแผนและตาเสิร์ชรู้ว่าพวกเขา ต้องคิดหาวิธีที่จะเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์นี้ ทันใดนั้นเองพรานแผนนึกขึ้นได้ว่ามีกระสุนเงินที่พระธุดงค์เคยให้เขาไว้ เขารีบหยิบกระสุนเงินออกมา และใส่เข้าไปในปืน ตาเสิร์ชมองดูด้วยความหวัง พรานแผนเล็งปืนไปที่เสือสมิงอีกครั้ง และยิงกระสุนเงินออกไป กระสุนพุ่งไปที่เสือสมิง และกระทบกับร่างของมัน เสือสมิงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด และล้มลงนอนแน่นิ่ง ทั้งสองคนเฝ้าดูอยู่สักพัก เพื่อให้แน่ใจว่าเสือสมิงไม่ลุกขึ้นมาอีก เมื่อเห็นว่ามันไม่ขยับ พวกเขาจึงรู้สึกโล่งใจ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพรานแผนและตาเสิร์ชลงจากต้นไม้ พวกเขากลับไม่พบร่างของเสือสมิง มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเห็น หรือรู้ว่ามันหายไปไหน มันหายไปแล้ว พรานแผนพูดด้วยความสงสัย บางทีเสือสมิงอาจจะไม่ตายง่ายๆ ตาเสริฐตอบ แต่กระสุนเงินทำให้มันหนีไปได้ ทั้งสองคนเดินกลับออกจากป่า ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งโล่งใจที่รอดชีวิตมาได้ และสงสัยว่าเสือสมิงจะกลับมาอีกหรือไม่ พรานแผนและตาเสริฐเดินตามรอยเลือดของเสือสมิงไปเรื่อยๆ รอยเลือดนั้นนำพวกเขาไปยังพุ่มไม้ที่หนาทึบที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ทั้งสองคนหยุดยืนอยู่หน้าพุ่มไม้ มองเห็นร่างของเสือสมิง นอนแน่นิ่งอยู่ในพุ่มไม้ นั่นไง มันอยู่ตรงนั้น พรานแผนกระซิบเบาๆ พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ร่างของเสือสมิง เมื่อมองดูใกล้ๆ พวกเขาพบว่าเสือสมิงครึ่งบนเป็นมนุษย์และครึ่งร่างเป็นเสือ ร่างของมันดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัว มันเป็นครึ่งคนครึ่งเสือจริงๆ ตาเสริฐพูดด้วยความตกใจ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พรานแผนและตาเสริฐยืนมองร่างของเสือสมิงที่แน่นิ่งอยู่ พวกเขารู้สึกถึงความกลัวและความสงสัย เราควรทำยังไงต่อดี พรานแผนถาม เราต้องเผาร่างของมัน ตาเสริฐตอบ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาอีก ทั้งสองคนช่วยกันเก็บกิ่งไม้และใบไม้แห้งมาวางรอบๆร่างของเสือสมิง พวกเขาจุดไฟและเฝ้าดูไฟที่ลุกไหม้ร่างของเสือสมิงจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ตอนนี้มันคงไม่กลับมาอีกแล้ว พรานแผนพูดด้วยความโล่งใจ ใช่ แต่เราต้องระวังตัวเสมอ ตาเสริฐตอบ เพราะในป่านี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้จักอีกมากมาย ทั้งสองคนเดินกลับออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งโล่งใจที่รอดชีวิตมาได้ และสงสัยว่าในป่านี้ยังมีอะไรที่พวกเขาไม่รู้จักอีกบ้าง